มาทำงานกันค่ะทำงานกันเนาะ มา ตัดต้นไม้เสร็จ เสียงม้าร้องอีกแล้ว โอ้โหเนี่ย กิ่งพวกเนี้ย โอ้ยมีหนาม หนามนะจ๊ะ หนาม โอ้ยมีหนามนะคะเพื่อนๆ หนามแหลมด้วย เนี่ยถึงได้แบบจะตัดมันออกเนี่ย โอ้ยดูสิเกี่ยว หนาม หนามล้วนๆ อันนี้จะไม่เอาแล้วเนาะ ทิ้งไป ข้างนอกข้างล่างเสร็จหมดแล้วนะ ตัดหนามออกก่อน มีแต่หนามต้นอะไรไม่รู้ รุ่นแม่เนาะ รุ่นแม่ปลูก ตัดออก หนามทั้งนั้นเลย เราตัดมาจากตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย สนาม สวนดอกไม้นะคะ สวนดอกไม้ของเราเนาะ ทุกปีหน้าเนี้ย ต้องตกแต่ง เดือนตุลาก็ตกแต่งนะ ไม่จับมันนะคะ ไม่จับนะซาร่าไม่จับนะหนามทั้งนั้นเลย มา ขอทำก่อนนะคะ เนาะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกัน นะคะ ปาทำงานกันต่อเนาะ โอ้ย นี่ถอนหญ้าไปแล้ว นะ ถอนหญ้าไปแล้วนะคะ นี่ เราจะทิ้ง ตัดใบ ถอนหญ้า เดี๋ยวเสร็จจากงานสวนนี้นะสวนต้นไม้นะแล้วเราก็จะไปตอบผักอีกตอนนี้สตาร์ทปลูกผักนะคะ เริ่มปลูกผักอีก วันนี้อากาศดีนะคะเพื่อนๆ เนาะ ของเราสวนเราเป็นสวนใหญ่เนาะ ต้องทำทุกปีทำทีเยอะๆ เนี่ยวัชพืชทั้งนั้นเลย เอาออก เนี่ยเอาออกหมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เป็นวัชพืช โอ้ยวัชพืชบานเบอะเลยเพื่อนๆ นี่ ต้องถอนออกนะคะ เดี๋ยวมา ทางนี้กันหันหลังมา มาถอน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  ถอนจ้ะ วัชพืชทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะเอาที่ ป้องกันวัชพืชขึ้นนะเพื่อนๆ เอามาใส่อีกโรยให้หนาๆเลยนะ ปีหน้าเขาจะได้ไม่ขึ้นเยอะเนาะ แล้วเราก็ทำงานอย่างนี้ทุกปีนะคะ สวนใหญ่ก็อย่างเงี้ยแหละ แล้วรอบบ้านนี่ปลูกต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะ ไม้ประดับทั้งนั้นเลย เอ้ย มาขอทำก่อนนะคะ ขอทำก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ เดี๋ยวตรวจความเรียบร้อยอีกทีนะคะ นี่นะคะ นี่ของเราก็ทำเอาเศษวัชพืชออกนะ แล้วก็ตัดต้นไม้นะคะ ดู ตรงนี้นะคะ นี่ทิวลิปของเราสวยไหมเอ่ย นี่และทิวลิปของเราอีกนะคะ เราปลูกเป็นหย่อมๆเนาะ อันนี้สีแดงเมื่อกี้สีเหลืองแดงนะ นี่สวนดอกไม้ของเรานะคะ นี่นะคะ ต้องทำทุกปีนะ แล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อดอกไม้มาตกแต่งอีกนะคะ เนาะ นี่เราทำเอาวัชพืชออกหมดแล้วนะ ตอนนี้เราจะเริ่มลงต้นไม้ ลงดอกไม้เสร็จ แล้วเราก็จะไปทำสวนกันนะ สวนผักเนาะ นะคะ นี่ ดอกฟันสิงโตจ้า ดอกฟันสิงโตนะคะ เหลืองอลามเลยนะ เหลืองอลามเลย คนอื่นเขากินกันนะ ซาร่ากินไม่เป็น คนอื่นเขากินกันนะ นี่เมื่อกี้เราเหยียบมันนะ นี่ สวยไหมเอ่ย นี่ สวยไหมเอ่ย เห็นเงาซาร่าหน่อยนะ นี่ ต้นฟันสิงโต ดอกเขาก็เอาไปไอ้นี่กินนะ กินเป็นยานะ กินเป็นยานะคะ นี่ ต้นฟันสิงโต นี่ บานเลย บานจะบาน เป็นหย่อมเลยนะ เป็นหย่อมเลยนะคะ เดี๋ยวเดือนนี้สิ้นเดือนต้นเดือนหน้านะซาร่าก็จะมาลงมะเขือแล้วนะ ที่ปลูกมะเขือเราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่กระถางเดี๋ยวดินออกแล้วใส่ดินใหม่เนาะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแค่นี้เนาะ ที่ปลูกผักเราก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอบ้านต้นไม้ลงก่อนนะ บ้านใหม่นะ ลงก่อน เดี๋ยวเราค่อยลงตอนนี้ลงปลูกแล้วเราเพาะไว้แล้วนะคะ ดูตัวตุ่นมาเล่น เจาะเป็นรูรูรูเลย นี่ที่ปลูกต้นไม้ ของเรายกสูงนะ ของเรายกสูงนะคะ ดูสิคะ ยกสูงนะ จากพื้นนะคะ ซาร่ากลัวตัวทากเนาะ นี่บันไดสองขั้นนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดู ต้นนี้ต้นแอปเปิลนะ ดอกแอปเปิลออกเยอะเลยนะคะ นี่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 แอปเปิลออกเยอะเลยนะ นะคะ นี่ผลไม้นะ ต้นแอปเปิลสวยน่ารักดีเนาะ อันนี้สีแดงนี่นี่เขากำลังออกนะ สีแดงเนาะ นี่สีแดงนะคะ นี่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 ต้นแอปเปิลนะคะ นี่เขาออกนี่ สวยน่ารักสีน่ารักดีเนาะซาร่าชอบสีอย่างนี้เนาะสวยน่ารัก อันนี้แอปเปิลเหมือนกัน สีขาว นี่ต้นเชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่ เชอร์รี่หวานนะ ดูพ่อเขาปลูกไม่เป็นนะเขาปลูกต้นไม้ติดกับต้นลูกพรุนเลยนะ ดูสิคะ เนาะแถมด้วยน้องม้าอีกนิดหนึ่งนี่ม้าสามตัวนะคะ ตรงนู้น นี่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 กูดเบอร์รี่นี่ออกแล้วนะ เต็มต้นเลยเรามีสามต้นนะ นี่ อร่อยอร่อยเปรี้ยวอุ้ยเหมือนมะยมเลยนะคะ อร่อยกว่านะ เอาละค่ะนั้นซาร่าขอคลิปเท่านี้นะทำสวนที่บ้านนะคะ ที่บ้านซาร่าก็ทำสวนตาลอย่างเงี้ยทุกปีนะ ก็จะปลูกผักอย่างนี้ทุกปีเหมือนกัน แต่ปีนี้ลงเยอะนะคะ ลงเยอะแต่ไม่ลงไอ้นี่นะ ไม่ลงมะระจีนนะมะระขี้นกเราลงทุกปีนะคะ นั้นซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากทีนะคะ กดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วย อย่าทิ้งซาร่าไปไหนนะ อยู่กันก่อนนะคะ เนาะนั้นโอเค bye bye นะคะ สวัสดีค่ะ bye bye ค่ะ บ๊ายบาย